อย่าไปกลัวฮะเราก็อยู่ในทุ่งหญ้าต่อไปฮะเราปลอดภัยแน่นอนอย่าไปกลัวว่าจะเจอเราคนแรก
ยังไง
ว้าว วิ่งหนึ่งวิ่งวิ่ง
ขาดคำ
พี่ อาจารย์ อันนั้นอันนั้นดัก
เอาละเด้อมาตอนไหนเจ้าของ
อ๋อ
อย่าไปยงอย่าไปยานมันถอดเท่านี้
เบนเบนอยู่เบนเบนอยู่บ้านใหญ่นะ
โอเค
โอเคดีมาก
พี่สีทาโตชินะ
ผมอยู่ตรงมาอยู่ตรงหมูนะพี่
เดินไปในทุ่งหญ้าอันแสนกว้างใหญ่อย่าไปกลัวใครมองเห็นเสื้อเราเนียนกับธรรมชาติอยู่แล้ว
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่หนึ่งกรีด
ธรรมชาติอยู่แล้ว เดินไปเดินมา
ธรรมชาติ
หมอกเยอะขนาดนี้จะไปเจอได้ไงปะโถเอ้ย ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าไมเคิลไหมเนี่ยเงียบแปลกๆนะเนี่ย
เชียงกลัวอยู่เนี่ย เดี๋ยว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 กูใช่ไหมใครกูดิ ว้าย กูอีกแล้วเหรอ
พี่หนึ่ง
กูอีกแล้วเหรอ
เปิดเปิดมาพี่ก็เอาคนแรกก่อนเลยวะ
นี่ไง ตบไม่โดนอีกเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว อีกอีกแล้วเหรอ
พี่ต้องเอา lightsaber พี่
มันตามมาแล้ว ตบปึ๊บนี่ไงเราเอาเฮ้ยไม่ได้อีก อ้าวมึงมามึงมามึงเล่นกับกูให้สุด
พี่บิ๊กพังมีกี่เสาแล้วพี่บิ๊ก
มึงมา
ยังไม่ได้พังเลย
มึงมา
เอาเหรออย่าผมพังคนเดียวนี่พังไปหนึ่งหนึ่งเสาละ
เอาตามมา วิ่งเล่นกันวิ่งเล่นกัน ว้าย เออเออเออ
หลัง หลังแอนหลังแอนหลังแอนครับผม
เฮ้ยเอาเอาแต่โอ้โหปีนผิดทางแต่ได้ด้วยเออเออถือว่าเป็นเรื่องดีๆทุก
คุณบอมเหลือไว้
ไอ้กันสูตรว่าไอ้สูตร
คน พางานมาหา
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันได้ใช้มัน
ทุกคน
ใครพางานมา
จะไม่ไม่ work ละ
พางานมาหาแล้วข้างหลังกูมาแล้ว
บักหนึ่ง แต่ชาร์จเต็มโอ้โหอะไรวะเนี่ย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนนี่หว่า
วายวาย มันมาแล้วมาหาผมแล้ว
บอกแล้วไอ้เหี้ยพามาเนี่ย
พี่หนึ่ง ผมติดใจเพราะพี่หนึ่งเนี่ยไล่ผมแล้วเนี่ย
หนึ่งไปถอด
ไม่ไล่ว่ะ
perk อันนั้นออกเถอะจริงหนึ่งไป
ครับ
perk perk เห็นเพื่อนน่ะไม่กวนตีนมึงอะ
ยาผมพังไปสองก็สี่สี่ก็เหลือสาม
โปเกมอนโปเกมอน
หนึ่งปั่นเป็น
ฮะว้าย โอ้ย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 
โอ้ยหลังแอนหลังแอน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูไม่ออกประตูกระโดดเข้าก่อนเออเอา
เออกูก็ว่าหนึ่ง
มันจะอ้าว
อ้าวโอ้ยไอจะอ้าวโอ้โอ้ยอ้าว
เออเออ อ่ะอ่ะเออเอออะไรดีพี่อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ย
เอออ้าว
อะไรเนี่ย
อะไรมาออกประตูเมื่อกี้วิ่งกลับมาทำไมวะ
เอา
เอา
อะไร
บล็อกบล็อกบล็อกไว้บล็อก
บล็อกบล็อกเอ้ยเฮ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 ้ยอย่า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 
บล็อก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 ไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
บล็อก
อ้าวจะได้ไปไป
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย วิ่ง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 
เอาจะโอ้ย
มาบล็อกกลับมาไอ้ไอ้เดี๋ยวกูขานี้ก่อนเดี๋ยวมันโหลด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 ระวังมันโหลด เอ้ยกลับมาบล็อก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 แล้ว
มามาแล้ว เอาจะปิดไมค์ทำไมวะ
กระโดดกระโดด
ไอ้ยาเฮ้ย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 รถมารถมา
เอ้ยเอ้ยทันแล้วทันแล้ววิ่งไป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 หลุดแล้วหลุดแล้ววิ่งไปวิ่งไปเอาอย่ามาขวางกูสิอ้า กูจะล่วง
เฮ้
อ้
ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมานี่หนึ่ง
า เอ้ย
โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่ต้องไปหนมวะ
หิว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  น่ะ
หลบก่อนพี่หลบก่อนพี่หลบก่อนผมขอร้อง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า
เปลี่ยนตัวซะงั้น
ไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ปั่นดึงปั่นดึงปั่นดึง
ใครปั่นอยู่ตรงนี้เนี่ย
มานี่มานี่ฮิวมาฮิวมาฮิวบอมบอมเอคุณเอเฮงเอโอ้กูเรียกผิดหมดแล้ว
จำชื่อไม่ได้
หลบก่อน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 เดี๋ยวโดนหลบก่อนหลบก่อน
ยาก
รอหนึ่งนาทีทันอยู่คุณบอมไม่ต้องดิ้นนะรอก่อนรอก่อนขึ้นมาบักไม่ขึ้น
เหนียว
หมดแล้วไปเลยวิ่งเข้าช้าทุกคน
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปสามคนเสี่ยงนะพี่ สองคนพอสองคนพอ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันยืนเฝ้าอยู่เนี่ย เอาดิไป
อ้า
บล็อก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 
ไปไป บอกแล้วไปไปไปวิ่งออกเลยไป
กระโดดหน้าต่างหน้าต่างคนนึงกระโดดหน้าต่างคนนึง
กระโดดกระโดดพี่กระโดด
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยรอดรอดรอดออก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 เร็ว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 
หนึ่งหนึ่งหิว
มีหนึ่ง
ออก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 ไป
โอ
เออ้ รอดเว้ย
โคตร family เลย
โอ้สุดยอดแบบนี้ มันมัน
ทำไมชอบด่านเดิมทุกทีเลยวะ
มาอีกแล้ว
ไอ้ด่านนี้มันเป็นด่านอันนี้บานบอลลูนไม่ใช่เหรอเช็คเช็คอะไรเนี่ย
ผมอุ้ยผมเป็นเหยื่อเฉยคืออะไรเนี่ย
สบายแล้วปลอดภัยฮะ
สบายแล้วผมละ
แล้วที่ผมบอกให้
ของบอมยังเวลหนึ่งอยู่เลย
อย่าไปกลัวฮะเราก็อยู่ในทุ่งหญ้าต่อไปฮะเราปลอดภัยแน่นอนอย่าไปกลัวว่าจะเจอเราคนแรก
ทำอะไร
ว้า วิ่งหนึ่งวิ่งวิ่ง
พูดไม่ทันขาดคำ
ไม่ตายขาดคำ
เดี๋ยวพี่มันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยแต๋วแตกแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไปไหนแล้ว
อธิบายมาหน่อยดิ
มายังไง
พี่บิ๊กรู้สึกว่าพี่หนึ่งเอา perk ผีมาจริงๆว่ะ
เออพี่บอกแล้ว
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอมันหาไม่เจอมันไปแล้วจิต
ไปก็ได้ ไม่เห็นผมเฉยคืออะไร
มันเปลี่ยนใจเอากูแล้ว
คุณบอมอยู่ไหนคุณบอมเครื่องเนี้ย
อืมอืม
มันไม่ให้กูอีกแล้ว เอาแล้ว
มาแถวมารูนหน่อยพี่ผมอยู่มารูน อ้าวล้มเลยเหรอโถ่
อะไรเนี่ยโอ้ มึง
มัน
เปล่า
เก็บเห็ดใช่ไหม
กดไม่ได้มันกดไม่ได้มันกดไม่ได้เมื่อกี้
โอเค
โอ้โหสุดยอดมากฮะไปเอ้าเจ้าโอ้โหโอ้มันมีฟันเร็วมันมีฟันเร็วมันมีฟันเร็วแน่นอน
ไปอุ้ย ว่าดาว ไหวแล้วไงล่ะ
มีฟันเร็วแน่นอนฮะถ้ารีแบบฟันเสร็จปุ๊บแล้วตีได้เลยเนี่ยฟันเร็วแน่นอน
มาฮิวมาฮิวพี่บอมพี่บอมบอมดีวัน
โอ้โหโอ้โหเสี่ยงมากฮะอย่างงี้
ไปแล้วครับผม
สองคน เอาเอา
ยาก เฮ้ยไอ้ไอ้
โหลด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 มันเอากูแล้ว
โอ้ยโอ้ยแล้วไงล่ะ
วิ่ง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 เดี๋ยวมันโหลดเดี๋ยวมันโหลด
วายวายวายมาหาผม
ระวังบิ๊กระวังมันมาแล้วมันมาแล้วบิ๊กก็มาแล้ว เออ
หลังก็หลังดอก
เพิ่งกูเพิ่งคุกเข่ายังไม่ได้ยืนมึงฟันกูแล้ว มึงเฮ็ดยังก็เฮ็ดเลยมึงเอากูเลย
อุ้ยชิบหายชิบเป่งแล้วไงล่ะ
และแล้ว โอ้โหคนแรก
คนแรกอีกแล้วพี่เอ้ย
คนแรกอีกแล้ว
เราใช้เมาส์ช่วยอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหอ้าวกล่องบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้ให้หนึ่งตายก่อนให้แล้วให้หนึ่งมาซูมที่ตัวผมจะทำสะบัดว่าวให้ดู
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พี่มัน
ต้องให้หนึ่งตายก่อน
ทำไมกูต้องตายก่อนวะ
ไม่พี่
ผมบอกเลยฮะ
ตัวอะไรเอ่ย
ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งคงคงไม่ใช่ผมหรอกที่จะเจอก่อนคนแรก มีความเชื่อว่ายังไงรอบนี้
เป็น วันนี้ผมเป็นพี่มากนะครับรู้สึกว่านางนาคจะ หลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
อะไรวะโจจะได้กูเราเด็กแก้วยืนคิดกูขนาดนี้
กูเห็นอยู่นะเมื่อกี้กูก็จะบอกมึงอยู่แต่กูให้มึงตกใจเฉย
โอ้โหไมเคิล
จะโอ้มันมองพี่ว่าตัวโดนแล้ว
อ้าว
มีไอ้เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งมาทางนี้อย่าเพิ่งมาทางนี้อย่าเพิ่งมาทางนี้
เอา
อุ้ย
กำลังจะเข้าไปเล่นในบ้านหมี
หนึ่ง
มันไปไหนอะพร้อมไหนอะ เฮ้ยไปไหนอะ
ต้องแขวงนอกแขวงนอกแขวงข้างนอกมาแขวงข้างนอก
มึงอยากหัดภาคก่อนแข่งก็บอกแค่นั้นเองเขาไม่ได้ว่าอะไร
เออ
เจนมึงกูมาแล้ว
ไหนวะ โอเคพี่มาละไป
เนี่ยหนึ่ง
นะ
ช่วยกันฮิว
มานี่
อ่ะฮิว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 สิฮิวสิ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไฟแตกไหมเนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อมึงก็ฮิวกูก่อนสิโถ่
มึงมากราบแบบนี้นะเนี่ยไม่กราบไม่ฮิวให้นะ
ครับครับขอโทษครับพี่ครับครับผม ฮิวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวนิวไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 ข้างไหนทางไหนทางไหนว้า
โอ้ โอ้ยตาเดียวต่อหน้าเลย
แล้วก็ไหวกูจ้าจังเลย
เนี่ยหนึ่งเห็นไหมบอกบอกให้กราบเจนเขาต่อยมึงเลยเห็นไหมเนี่ย มึงกราบช้าไง
โอ้ยอย่ามันมีมันมี
อะไรกันวะเนี่ย อีกแล้ว โอ้ย คนแรกอีกแล้ว
เฮงๆไปให้มันฟันดิ
เอาอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ย
โอ้ย ไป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 โอ้ย
อุ้ย
สวยวิ่งทีนี้ไอ้หนู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปฮิวเพื่อนเดี๋ยวกลับไปฮิว เดี๋ยวกู
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไป
โอ้ย
มันโหลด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 
โอ้ยมันไล่ผมคนเดียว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 เออ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
มันไม่ขึ้นมาเลยหนึ่ง <laughs> มันเฝ้า
คือมันคือมันเฝ้าบันไดพี่ ปั่นให้เสร็จเลย <coughs> ไอ้เก้าสิบเก้าเครื่องหนึ่งนี้ถ้าเกิดมาช่วยได้ หรือไม่ก็ทิ้งผมเลย
สวัสดีฮัลโหล
มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ย
เอาแล้วมันเอากูแล้ว ไปเลยไปเลยโอ้ยไม่จะตบ
เอา
จะตบเฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นปะวะโนวันปะนะ
ไม่มีโนวันพี่
ไม่มีไม่มีวิ่งช้าอยู่ เฮ้ยลงไปมันจะมันมันจะมาเอาพี่ลงไปช่วยเลยลงไปช่วยอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้วลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เอา แล้ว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 
เฮ้ยมันคนนึงเราตบไม้คนนึงเราตบไม้โอ้โหไม่ทันว่ะเสียดาย
เป็นแทงฮะ
บล็อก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 
โอ้ย
เอา
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวโอเคแล้วไงเรา
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
อ้าว แล้วแล้วโอ้โหคนแรก
ไม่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 ทิ้งผมเลยพี่ทิ้งผมเลยทิ้งผมเลย
โอ้โห เหมือนจะรอดอยู่แล้ว
หนีไปเลยหนีไปเลยไม่ได้ละอันนี้ช่วยไม่ได้ละ
<coughs>
ไม่ ไม่